พี่นันครับ การประชุมที่ดีมันเป็นยังไงครับ
โอ้ การประชุมที่ดีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะ เพราะว่าวันนี้ถ้าองค์กรเนี่ยมันมีการประชุมหรือการสื่อสารที่ไม่ดีเนี่ยมันแย่มากๆ วันนี้สิ่งที่แมนอยากจะบอกคือมันมีอยู่ประมาณ ห้า เรื่องใหญ่ๆ ที่เราเองอาจจะต้องใส่ใจมัน เรื่องแรกก่อนหัวข้อการประชุมเลย วันนี้เวลาเราจะประชุมเรื่องอะไรเนี่ยเราต้องมีการสื่อสารมีการบอกทีมไป ไม่ใช่บอกอ้าวประชุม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 อย่างเงี้ยไม่ได้ เพราะฉะนั้นเพราะถ้าเราไม่ชัดเจนตรงนี้แล้วน้องเขาจะไม่ได้มีเกิดการในการทำในข้อสองคือการเตรียมตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยหัวข้อต้องชัดมากๆ เมื่อหัวข้อชัด เรื่องที่สองจะตามมาแทน ก็คือทีมงานจะต้องมีการเตรียมตัวก่อนเข้าห้องประชุมเนาะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เพราะหลายครั้งหลายหน เวลาที่เราไม่บอกก่อน เวลามาถามในห้องก็จะเออเอออะอะแต่ว่าถ้าเรามีการบอกก่อนน้องก็จะมีการเตรียมตัวเตรียมข้อมูลขึ้นมาว่าเฮ้ยวันนี้เราจะสื่อสารเรื่องอะไรเนาะเสร็จแล้วข้อที่สามครับ เวลาที่เราจะประชุมให้มันเกิดการ react การสนุกกันเนี่ยสิ่งที่มันย้ำเตือนอยู่เสมอคือ เราต้องมีการ co-create เนาะมีการคิดร่วมกัน มีการสอบถาม มีการแสดงความคิดเห็นร่วมกันนะ แล้วข้อที่สี่นะครับ ก็อย่าลืมเวลาที่ประชุมเสร็จ เราทำการสรุปในการประชุมทั้งหมดด้วยนะว่า วันนี้เราคุยไปเนี่ยมีใครจะต้องทำอะไร เนาะและข้อสุดท้าย เป็นเรื่องที่สำคัญมาก เราต้องควบคุมเวลาด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราประชุมกันทั้งวี่ทั้งวันจนไม่มีเวลาทำงาน ก็ฝากไว้สำหรับ ห้า เทคนิค ห้า วิธี ในการที่จะทำให้การประชุมของเราไม่น่าเบื่อแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุดด้วยครับ
แล้วประชุมวันไหนดีที่สุดครับพี่
วันที่ว่างครับ วันที่ว่างวันที่ทุกคนสะดวกครับ วันที่ทุกคนสะดวกไม่ใช่ว่าเอาวันที่แบบลูกค้าเข้ามาเยอะๆอย่างเงี้ยไม่ดีเนาะเอาวันที่ว่างเอาตอนเวลาที่ไม่มีคนเข้ามา disrupt หรือมา disturb เรา ตรงเนี้ยเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดครับ